สวัสดีค่ะ zazaboobs นะคะ ครูมนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สออนไลน์มี 3 ระดับนะคะ คือ 14,900 18,900 แล้วก็ 26,900 นะคะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ คือระยะเวลาในการ consult หรือการให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็จำนวนครั้งของการทำวิดีโอคอลกันนะคะ ระยะเวลาและวิดีโอคอลมีความสำคัญอย่างไรซ่าจะเรียนให้ทราบตรงนี้นะคะ ก็คือว่า เวลาดูคลิปแล้วคือทุกท่านทุกคอร์สจะได้เข้ากลุ่ม Facebook ลับนะคะ เข้าไปดูว่าวิธีการโกยหรือว่าข้อมูลต่างๆ รายละเอียดพื้นฐานที่การดูแลหน้าอกที่ควรทราบมีอะไรบ้างนะคะ หลังจากดูคลิปเสร็จแล้วเราจะมาทำวิดีโอคอลกันค่ะนะคะ ข้อแรกเมื่อทำวิดีโอคอลซ่าจะได้คุณจะได้บอกกับซ่าได้ว่าอ๋อไปดูคลิปแล้วค่ะ คลิปให้ความรู้แล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองทำอะไรผิดมาบ้างนะคะ อย่างเช่นว่าอ๋อใส่เสื้อในมาผิดตลอดเลยค่ะครูขาหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่านอนทับมาตลอดหรือว่าหนูเป็นคนไม่มีหน้าอกตั้งแต่ช่วงไหนอายุเท่าไหร่อะไรเราจะได้มาคุยกันนะคะ คือมี consult นะคะ คือปรึกษาปัญหาตัวต่อตัวเลยนะคะ หรือว่าหน้าอกเริ่มหย่อนคล้อยตอนที่มีลูกคนที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมาคุยกันซะจะได้ทราบแล้วก็แก้ไขให้ตรงจุดง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ถ้าทราบปัญหานะคะ หรือว่าทราบที่มาที่ไปก็จะเร็วขึ้นนะคะสำหรับการทำวิดีโอคอลถามว่าคอร์สไหนที่เหมาะกับตัวเอง อันนี้อยู่ที่งบประมาณของแต่ละท่านนะคะ ข้อที่ 1 คืออยู่ที่งบประมาณของท่านเองนะคะ ข้อที่ 2 ก็แนะนำว่าทำ3ครั้งขึ้นไปจะเป็นการดีนะคะ ครั้งเดียวเนี่ยก็ได้นะคะซ่าก็เคยสอนว่าตกลงได้รับทราบปัญหาแล้ว แล้วก็บอกวิธีแก้ไขไปแล้วนะคะ แต่ว่าแต่ละท่านเข้าใจไม่เหมือนกันหรือจำได้ไม่หมด หรือจำได้ไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าวิธีการนวดโกยเนี่ยสอนแล้วว่าดูคลิปแล้วพอมานวดให้ซ่าดูแล้วซ่าแก้ไขแล้วว่าเพี้ยนตรงไหนผิดตรงไหนนะคะ ด้านไหนผิดด้านไหนยังไงหน้าอกด้านไหนใหญ่เล็กต้องต่างกันยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ บอกแล้วแต่ก็ยังเพี้ยนอยู่ได้อีกนะคะ เหมือนทอดไข่นะคะ ทอดครั้งแรก ๆ อาจจะยังไม่สวยไม่อร่อยนะคะ ทอดครั้งที่2ที่3อาจจะสวยแต่ยังไม่อร่อยหรืออร่อยแต่ยังไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีเคล็ดลับค่ะนะคะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าประมาณสัก3ครั้งขึ้นไปเนี่ยจะดีมากให้โอกาสซ่าได้ดูแลคุณนะคะ แล้วก็ดูพฤติกรรมคุณในระยะเวลาที่ห่างออกไป ซึ่งบางทีเนี่ย ทำไปแล้วเดือนหนึ่งแล้วกลับมาคุยกันใหม่เนี่ยอาจจะพบว่ามีอะไรที่เป็นปัญหาหรือเป็นข้อดีหรือเป็นข้อด้อยเนี่ยที่จะปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมกันไปนะคะ ก็จะมีเพิ่มเติมให้ค่ะ หรือว่าแก้ไขคือเดือนหนึ่งแล้วให้ทำลากมือใหม่อ้าวทำไมลากมือยังผิดอยู่ล่ะคะ ในครั้งที่2ก็ยังมีคนลากมือผิดอยู่นะคะ ก็แก้ไขให้อีกนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่า คอร์สไหนจะเหมาะนะคะ ดูที่ความเข้าใจของตัวคุณด้วย ดูที่งบประมาณด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นคนเข้าใจง่ายสังเกตง่ายก็คอร์สเล็กๆก็ได้นะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองต้องการเวลาแล้วก็มีปัญหาหน้าอกพอสมควรแล้วเป็นมานานแล้วก็ขอระยะเวลาที่ยาวให้ซ่าหน่อยนะคะซ่าจะได้ค่อยๆปรับปรุงให้ค่ะนะคะสำหรับคอร์ส VIP 26,900 ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์แบบ full option นะคะ ก็คือ ไม่มีการจำกัดการทำวิดีโอคอลนะคะ แต่ว่าจำกัดเวลาคือประมาณ 20 เดือนนะคะ ถ้าจำไม่ผิด 20 เดือน แต่ว่าวิดีโอคอลหรือว่าจะแชทถามเนี่ยทุกคนแชทถามได้อยู่แล้วทุกคอร์สแชทถามได้ในระยะเวลาที่คุณยังเป็นนักเรียนอยู่นะคะแชทถามได้ค่ะ แต่วิดีโอคอลจะจำกัดจำนวนครั้งเอาไว้ให้ในแต่ละคอร์สนะคะ สำหรับ 26,900 หรือ 20 เดือนเนี่ยก็จะวิดีโอคอลไม่จำกัดนะคะ อยาก call เมื่อไหร่ก็นัดมานะคะ แล้วก็นัดเวลากันจะได้ทำวิดีโอคอลเพราะว่าซ่าจะต้องอยู่ในที่ลับตาหน่อยเวลาทำวิดีโอคอลเนาะเพราะเราคุยกันเรื่องผู้หญิงผู้หญิงเรื่องส่วนตัวส่วนตัวนะคะ ก็ต้องให้เวลาซ่าด้วยต้องนัดล่วงหน้านะคะ แล้วก็แชทถามได้ตลอดปรึกษาได้ตลอดตามระยะเวลาที่โรงเรียนค่ะนะคะ ทีนี้ก็จะมีว่าถ้าระยะเวลายาวนานเนี่ยเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนซ่าจะได้ดูว่า หน้าอกของคุณพัฒนาไปทางไหนแบบไหนพัฒนาไปได้ดีแค่ไหนแล้วนะคะ หรือว่ามีข้ออะไรที่เพิ่มเติมข้ออะไรต้องแก้ไขหรือมีท่าไหนที่หยุดทำได้เพิ่มเติมเปลี่ยนท่าใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะมีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆมีการอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะหรือบางท่านเนี่ยเรียนไปแล้ว2เดือน3เดือนไม่ขึ้นก็มีนะคะเราต้องมาดูกันใหม่ว่าลากมือผิดไหมหรือทำอะไรผิดนอนผิดไหมเสื้อในผิดไหมนะคะบางท่านเรียนไปแล้วแล้วก็หน้าอกเริ่มขยายแล้วไม่รู้ตัวหน้าอกเต็มเสื้อในแล้วหน้าอกขยายไม่ออกแล้วก็บอกครูขาทำไมหน้าอกไม่ขยายเลยเดือนนี้อ๋อหน้าอกเต็มเสื้อในเต็มแม่พิมพ์แล้วเข้าไม่ได้แล้วนะคะต้องเปลี่ยนเสื้อในไซส์ใหม่ค่ะเขาจะได้มีแรงขยายออกได้มีพื้นที่ให้ขยายนะคะไม่แคบเกินไปค่ะครูก็จะคอยสังเกตให้ว่าเปลี่ยนเสื้อในได้แล้วค่ะ step ต่อไปนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำไปแล้วเพิ่งจะเห็นชัดเจนว่าหน้าอกห่างเมื่อหน้าอกเริ่มขึ้นแล้วหน้าอกห่างจะแก้ไขยังไงดีคะครูอันนี้ต้องรอหน้าอกขึ้นนะคะแล้วค่อย confirm ได้อีก step หนึ่งว่าหน้าอกห่างจริงหรือหน้าอกห่างเทียมนะคะค่ะแล้วก็อาจจะ ทำไปแล้วขึ้นมาแล้วปรากฏว่าพอขึ้นแล้วรู้แล้วว่าสองข้างไม่เท่ากันค่ะครูขาข้างหนึ่งเบี้ยวข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งใหญ่ทำยังไงดีคะเราก็จะมีวิธีแก้ไขเพราะฉะนั้นก็อยากขอรบกวนว่าให้เวลาซาซ่าด้วยนะคะในการได้ดูแลคุณค่ะนะคะ VIP นะคะจะมีอาจจะได้คอร์สฟรีสำหรับ คอร์สเสื้อในที่คุณควรจะทราบเคล็ดลับวิธีเลือกเสื้อในนะคะแล้วก็อาจจะได้เซรั่มฟรีอันนี้แล้วแต่โปรโมชั่นแต่ละเดือนนะคะตัดสินใจถ้าเรียน VIP ออนไลน์ก็รบกวนทักแอดมินนิดนึงก่อนด้วยว่ามีโปรโมชั่นอะไรไหมเดือนนี้นะคะจะได้ประหยัดลงไปอีกนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดมีให้ทุกเดือนแต่จำนวนจำกัดนะคะว่าเต็มหรือยังนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ